Nanoflare 700 ยังน่าใช้อยู่ไหมในตอนนี้ไม้ตัวนี้ออกมาได้ 4 ปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นสุดท้ายของ Nano Ray ที่เขาออกมาแล้วเขาก็เปลี่ยนรุ่นมาเป็น Nanoflare 700 นะฮะตอนนั้นก็รัชนกก็ใช้มารินก็ใช้แล้วก็นักกีฬาชั้นนำหลายๆคนก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วถ้าถามว่าในปัจจุบันยังมีใครใช้อยู่ไหม ก็เยอะมากนะครับที่ใช้อยู่โดยเฉพาะ ทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเกม speed ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับตอนนี้เขาอยู่กับวิกเตอร์ก็ซีรีส์ Brave Sword เนี่ยก็จะเป็นไม้ซีรีส์หนึ่งเลยที่เห็นนักกีฬาเกาหลีใช้กันเยอะแล้วพอมันสืบทอดมายังสปอนเซอร์ที่มาเปลี่ยนเป็น Yonex เนี่ย ก็มาเป็นตัวนี้แหละครับ Nanoflare 700 ที่เขาใช้กันเยอะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้ามาในตลาดของไม้สาย speed จากทาง Yonex อย่างแท้จริง เป็นเฟรมไม้ที่บางตัดอากาศแล้วก็เป็นไม้ที่คือ แบ่ง character ชัดไปเลยว่าซีรีส์นี้เนี่ยคือซีรีส์ speed ซีรีส์อื่นเนี่ยก็คือเป็น accuracy เป็น power ไปนะแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือ speed เลย ในตอนนั้นที่ออกมานะครับไม้ตัวนี้ก็อะไรดีๆก็จับยัดใส่มาหมดเลยทั้งคาร์บอน M40X ทั้งตัว HMG Graphite แล้วก็เทคโนโลยีที่เรียกว่า Sonic Flare System ที่ถ่วงไว้ตรงหัวแล้วก็ตรงด้านล่างของไม้ทำให้ไม้เนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็สวิงได้ไวอะไรดีๆเนี่ยก็เอามาใส่ตัวนี้หมดเลยคือซีรีส์ Nanoflare เนี่ยนับตั้งแต่ตัวเนี้ยเปิดทางให้ไม้สาย speed เนี่ยก็มีรุ่นน้องรุ่นพี่เนี่ยตามกันมาก็มี600มี800 800 Pro 1000 Z ก็เป็นเรื่องที่ คนที่กำลังจะซื้อไม้เนี่ยก็คงคิดกันบ้างแหละว่าเราจะซื้อไม้ตัวไหนดีแล้วก็ยิ่งแบบว่าตอนนี้เนี่ย Yonex เขาลดราคาตัวนี้เหลือ 4,800 ก็ เทียบกับราคาไม้รุ่นอื่นในตลาดเนี่ยอย่างตัว800 Pro เนี่ยก็ 5,900 แล้วก็ตัว 1000 Z เนี่ยก็ 6,200 ตัวนี้จะได้เปรียบเรื่องราคามากเป็นไม้ที่คุ้มค่าเกินราคา ไม้หนึ่ง ในตลาดตอนนี้ที่ Yonex ทำออกมาขายนะครับยิ่งซื้อช่วง Shopee ที่แบบวันเลขเบิ้ลหรือว่าช่วงที่แบบวันอังคารอะไรอย่างเงี้ยมีคอยมีโค้ดลดมันก็ยิ่งทำให้แบบไม้ตัวเนี้ยราคาต่ำลงไปอีก แล้วด้วยศักยภาพของไม้นะฮะมันเป็นไม้สาย speed ก็จริงแต่ว่ามันสามารถบุกโดยที่เรายังได้เปรียบได้แล้วก็เกมรับเนี่ยก็ดีไม้ตัวนี้เนี่ยสำหรับเกมบุกก็ยังเล่นได้นะฮะมันไม่ได้ทิ้งความเป็นไม้แบตที่บุกไม่ได้ไปเลยกลายเป็นไม้ speed อย่างเดียวไปเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่ามันยังสามารถทำเกมบุกได้ดี ไปดูอย่างตัวนักกีฬาที่ของเกาหลีที่เป็นแชยูจุงกับโซซึงแจนะครับเขาก็ใช้ตัว700คู่กันเลยตัวนี้ก็ตามสไตล์การเล่นของเขานะครับเขาก็เล่นบุกดีรับดีมันก็เป็นคู่หนึ่งที่ดึง character ดึงศักยภาพของไม้เนี่ย มาได้ดีที่สุดแต่สำหรับนักแบดอย่างเราเนี่ยที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าตีออกกำลังกายก็ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถรีดประสิทธิภาพไม้ออกมาได้เหมือนกับนักกีฬาทีมชาตินะครับแต่ว่าไม้ตัวนี้ผมว่าก็ยังให้ในสิ่งที่คนเราต้องการได้นะครับคืออย่างแรกเลยคือตีสนุก ตีง่าย ไม่ทำให้บาดเจ็บ แล้วก็ยังสามารถคงรูปแบบเกมที่เราต้องการได้เนี่ยสมมุติว่าผมชอบเล่นเกมบุกเนี่ยมาใช้ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้หัวเบาเกมบุกเนี่ยมันจะค่อนข้างด้อยไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันด้อยจนมันเป็นปัญหานะครับดังนั้นแล้วไม้ตัวนี้ผมว่า เป็นไม้ที่น่าสนใจมากๆไม้หนึ่งรุ่นนี้มือสองในตลาดก็ยังคงราคาซื้อได้สบายอยู่นะแต่ว่าถ้าแบบคิดว่าเพิ่มเงินอีกนิดนึงเพื่อไปเอาไม้มือหนึ่งเลยก็โอเคนะครับเพราะว่าไม้มันจะมีจุดข้อสังเกตนิดนึงข้อควรระวังนิดนึงคือเฟรมมันบาง แล้วก็ มันเปราะนะฮะดังนั้นแล้วถ้าสมมติไปซื้อต่อคนอื่นมาเนี่ยมันผ่านการขึ้นเอ็นมาหลายครั้งก็อาจจะมีความเสี่ยงที่มันจะมาหักที่เราได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าโชคดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับได้ของถูกแล้วก็แถมยังได้ไม้ที่ตีดีอยู่สรุปนะครับไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้ไม้หนึ่งที่ยังคงมีความคุ้มค่าและน่าเล่นน่าหามาซื้อใช้ถึงแม้ว่าจะออกมา4 ปีแต่ไม้ตัวนี้ยังเป็นไม้ที่ดีมากๆไม้หนึ่งในซีรีส์ Nanoflare และเป็นไม้ที่ดีมากๆไม้หนึ่งในตลาดตอนนี้นะครับใครที่กำลังมองหาไม้ตัวนี้อยู่เนี่ยมือหนึ่งก็ถ้าในตามช็อปก็ 4,800 กดโค้ดก็ 4,100 3,700 อะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงมือ2ก็ประมาณ 3,000 นิดๆโชคดีหน่อยก็อาจจะ2ปลายๆก็เริ่มมีมาขายกันนะครับราคานี้ก็ ลองเป็นตัวเลือกดูแต่สำหรับผมแล้วใช้ไม้ตัวนี้ไม่ผิดหวังตีสนุกมาก และผมชอบมากๆนะครับ Nanoflare 700 ครับผม